ฉันชื่อเฟลินและฉันอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ที่น่าทึ่งของฉันกับ Diacard ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันอย่างแท้จริงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาฉันเริ่มรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาหายใจไม่สะดวกและสุขภาพโดยรวมของฉันก็แย่ลงอย่างมาก หลังจากการหาข้อมูลไม่กี่วันฉันค้นพบ Diacard ที่สัญญาว่าจะปรับปรุงการทำงานของหัวใจและสุขภาพโดยรวมฉันตัดสินใจลองใช้โดยปราศจากความหวังมากนักและอยากให้อาการของฉันดีขึ้นอย่างมาก หลังจากใช้ต่อเนื่องไม่กี่สัปดาห์ฉันเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งพลังงานของฉันเพิ่มขึ้นอย่างมากและฉันสามารถทำภารกิจประจำวันได้โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้าอาการหายใจลำบากบรรเทาลงอย่างมากทำให้ฉันหายใจได้สะดวกอีกครั้ง นอกจากนี้ความดันเลือดของฉันซึ่งเมื่อก่อนควบคุมไม่ได้เริ่มคงที่การทดสอบทางการแพทย์ของฉันแสดงให้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างน่าทึ่งในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพหัวใจของฉันแพทย์ของฉันประทับใจกับผลลัพธ์มากจนแทบไม่เชื่อตัวเลขที่เห็น แต่ผลประโยชน์ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นฉันเริ่มสังเกตเห็นพัฒนาการโดยรวมของสุขภาพของฉันด้วยผิวของฉันกระจ่างใสขึ้นระบบย่อยอาหารดีขึ้นและความเต็มใจที่จะเผชิญกับชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้นอย่างมาก ฉันไม่สามารถแสดงความรู้สึกขอบคุณที่ได้พบ Diacard ได้มันไม่เพียงปรับปรุงการทำงานของหัวใจของฉันเท่านั้นแต่ยังเปลี่ยนสุขภาพของฉันในแบบที่ฉันไม่เคยจินตนาการมาก่อน หากคุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับหัวใจหรือเพียงต้องการปรับปรุงสุขภาพโดยรวมของคุณฉันขอแนะนำให้ลองใช้ Diacard มันเปลี่ยนชีวิตของฉันในแบบที่ฉันไม่เคยจินตนาการมาก่อนและฉันแน่ใจว่ามันสามารถทำแบบเดียวกันให้คุณได้อย่าพลาดโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น และจำไว้ว่าเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดและรับประกันความถูกต้องของผลิตภัณฑ์จำเป็นต้องทำการซื้อบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้นอย่าเสี่ยงกับการลอกเลียนแบบและผลิตภัณฑ์ที่น่าสงสัยซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณ ไม่ต้องเสียเวลามองหาวิธีแก้ปัญหาชั่วคราวอีกต่อไปใช้ประโยชน์จากโอกาสตอนนี้และก้าวแรกสู่ชีวิตที่มีสุขภาพดีและไร้กังวลคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าถึงเว็บไซต์อย่างเป็นทางการและรักษาความปลอดภัย